เธอคือเทวดาเทวดา
ทุกคนรู้สึกอะไรไหมอ่ะ
อ๋อ เปียก โอ้โห
โอ้ คราวหลังพกคอมฟอร์ต100มาก็ดีนะเจ๊นะ
อะไร เนี่ยหาว่าเจ๊นี่ตกใจจนฉี่ราดเหรอ ลองไปดมเลยไม่ใช่ฉี่เจ๊ฉี่เจ๊ไม่มีกลิ่นและต้องเป็นสีชมพูวิ้งวิ้งด้วย
โอ้โหปากแข็งจริงต้นน้ำมาจากปลายเท้าเลย คนอะไรฉี่สีชมพูโมน
เห็นเลยวืดๆหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อวืดๆเหรอผีบ้านผีเรือนไงคือเจ้าที่เจ้าทางเขามาเตือนอะว่าแบบ อย่าเข้าไปเลยในเนี้ยมันเฮี้ยน
แล้วเราต้องทำไงอ่ะ
เราก็ทำใจแล้วก็กลับบ้าน
ไม่กลับ
นี่จะบอกให้ฟังนะของนี้อย่าไปลองเลย พ่อเนี่ยเป็นห่วงนะลูก
ห่วงความสูงของแกดีกว่าไอ้เตี้ย บอกแล้วไงถ้าวันนี้ไม่ได้ผัวติดไม้ติดมือไม่กลับ
โอ้โหเจ๊น่ากลัวกับผีอีกรู้ตัวเปล่าเนี่ย
เจ๊ต้องใช้ความเป็นเจ๊พิสูจน์รักแท้
ใช้ความเป็นเจ๊เหรอ
โอ้โหโอ้ยตายแล้วน่ากลัวน่ากลัวจังเลยอ่ะโอ้ย
ไอ้เตี่ยว ไอ้ผีเตี่ยวแดง ไอ้เตี่ยว ทุเรศสังขารอย่างนี้แกปรึกษาฉันหน่อยแกใส่ชุดแกถามฉันหน่อยฉันอยากดูแกไหม
ทุยเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เจ๊ทำอะไรอ่ะ
ก็ใช้ความเป็นเจ๊พิสูจน์ไงเจ๊มีดีที่ปากไง
โอ้โหนี่เจ๊จะบ้าเหรอผีที่ไหนมันจะกลัวไปด่ามันเนี่ยจะบ้าเหรอ
ตอนแกยังไม่ตายอ่ะมีเมียหรือเปล่าโอ้ยรูปลักษณ์ทุเรศใครจะเอาแกลงทุยไม่เคยมีเมียเลยสิทุยไอ้หน้าไม่อายไป ยังมายืนทุเรศอยู่ได้ ยังอีก เฮ้ย ได้ผลนี่หว่า
เฮ้ย มันผีแกนี่หว่า
ไม่พลอยใสยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย
ทำไมล่ะครับทำไมป่านนี้ยังไม่กลับมาอีกล่ะครับคุณพลอยใส เฮ้ยโถ่เอ้ย เกิดมานี่ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันเนี้ย วันที่ลูกของคุณพลอยใสเนี่ย จะไม่ได้เป็นฝีมือผมอะ
หยุดพูดได้ป่ะ เจ้าของก็สะเทือนใจนะเนี่ย
พลอยใสนะพลอยใสไปสองขีดตอนไหนก็ไม่รู้ไม่เห็นชวน
เฮ้ย
ถ้าชวนอ่ะก็จะไม่เกิดเรื่องหรอกเพราะว่าพี่สำรวมอ่ะจะไม่ปล่อยให้พลอยใสชิงสุกก่อนหามแน่
ๆนี่สำรวม อดีตเนี่ยมันผ่านไปแล้วนะแก้ไขอะไรไม่ได้หรอก เรามาช่วยกันคิดดีกว่าว่าตอนนี้จะทำยังไงให้พลอยใสรับมือกับเรื่องนี้ได้ ดูสิเนี่ย2 ขีด ไม่มีพ่อด้วย
โอ้โห
หนักเลยเหรอพลอยใส
หนักสิ คนเดียวตั้ง3 ชั่วโมง นี่ยังกระหายอยู่เลยนะ
ตั้ง3 ชั่วโมง
ยังไม่พออีกเหรอ
คราวนี้นะแค่100 กว่าคน
100 กว่าคน โอ้แม่คุณยังรอดมาได้
คราวหน้า น่าจะสัก 1,500
คุณพลอยใสครับ ผมว่าคุณเพลาๆหน่อยก็ดีนะครับ ตอนนี้คุณจะแคร์เฉพาะตัวคุณเองนี่ไม่ได้แล้วนะครับ
ถูก ฉันต้องแคร์ทุกคน นี่ก็กะว่าจะ on tour ทั่วประเทศเลยนะ
ทั่วประเทศ
โอ้ยนี่ชวนคุยอยู่ได้อะใจดำจังเลยถือของหนักเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะ
ช่วยถือหิวไหมหิวไหมเดี๋ยวพี่หาอะไรให้กินนะ
หิวมากเลยแต่เดี๋ยวลงมากินนะ ขึ้นไปล้างหน้าก่อน
โอ้ย ดูไม่ได้
นี่สำลี เจ๊คนนี้ท่าทางจะเป็นเอาหนักว่ะหลอกให้กลับบ้านดีกว่ามั้ง
จริงขนาดผียังด่าเช็ดขนาดนั้นเลยพี่ พี่ลองคิดดูนะถ้าเราไปขัดขวางการมีผัวของเจ๊จะเป็นยังไง สงสัยต้องทำให้ยอมแพ้กลับไปเองแล้วมั้ง
บอกให้เลยนะตอนนี้ผีหน้าไหนเจ๊ไม่กลัวทั้งสิ้น
โอ้ยแล้วอย่างนั้นนะกลัวไหมอะ
อะไร
กลัวเหรอ
ไม่ได้กลัวตกใจเว้ย เฮ้ย นี่มันผี หรือมันแรคคูนหรืออีชะมดเช็ดกันแน่เนี่ย
เฮ้ย ผี โอ้โหแค่นี้ไม่รู้อีก อะไรเอ่ยผีอะไรที่ชอบกินไส้
ผีซีอุย
โอ้ยไม่ใช่ ที่ทำท่าแบบเนี้ย
ผีปอบ
โอ้ยชุดตานะครับ
ปอบบ้านแกสิ ปอบก็ต้องผอมๆเว้ยปอบอะไรอ้วนกลมเป็นขนุนขนาดเนี้ย
เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นปอบบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ ยังมีคำบอกเยอะแฮะยังมีคำบอกใจ
โอ้ยน่ากลัวจังเลย
ไม่ต้องกลัว เจ๊มีมีด
โอ้มีดด้วยเหรอโอ้มีดด้วยเนี่ย
แหมมาแค่เนี้ยต้องพกมีดมาด้วย
เจ๊ อันนี้มีดหมอหรือเปล่า
ไม่ใช่มีดหมอธรรมดา เขาคือมีดอิโต้หมอ
นี่พูดก็พูดเถอะนะ แหมคิดเหมือนกันไหมมันคุ้นๆว่าเคยเห็นที่ไหนไว้เนี่ย
ก็บ้านแกไง
โอ้ย
ฉันประกาศไว้เลยนะ ไอ้ผีตัวไหนจะมา เฮ้ยมันหายไปไหนแล้วอ่ะ
มันไปตั้งแต่เจ๊ควักอิโต้ออกมาแล้ว ไอ้ปอบใจมดเอ้ย
เทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ